โลก อ่าต่อไปมัดที่กันสาม มัดที่บ่ได้ซ้อมข้าแต่เล่นสงกรานต์เพิ่นว่าเนาะ แล้วสงกรานต์ใหม่ๆเจริญพรญาติโยม พันโต วานเต สาโอนางโดนเขาสาเวงหา นา ดวงพาลาเล โลกไม่ มาไว้ ตาใส แลง ไอ กีมีตั้งวันนี้ นางกองเขียว ขึ้นเข้ามาคำมานะเกี่ยวคำเข้ามา นะด้วยราศมีเดือนดาว โดยาง คอยว่านางเล่นหลากหลายประการ ในป่าเหียมมาพานแรงลายอมมีคน แก้วกาเท ดีลี นะคือราศีเลพันปานะ คนหายกว่าเทพายาทรคนผ่านนี้ จรเดินป่าไม้ เข้าใกล้แล้วก้าวมายา ละลิงสองตามือขวงควงควงวานยิงเขียวฟ้า นะ โยเนืองนานแม่นว่านางกะทำการ สันใด ไป ก็บ่ มี หั นะแม่นว่านางเล่นสู้ไผกะบอ นะมี บานี ตาวันวางตกคำนางมา มาเอโห นะ ลูกนี้จะนอว่าเสียได้ดี เป็นประการสันใดดีนอนางมาก้าวย้อนทอใจกูพาลา นางโอวานะ โยวิว นินกูภาคพานาครมาบนสัง ป่านวลเปลี่ยนเสียนางมาที่มาดูเมียน นักศิลสมาบ ยามมีดวา นางมาห้องให้ ละอามาเฮ นะโอ นะเมื่อกูยังเสวยพ้นเมืองลานะเป็นท้าวอาจลือสา กูจักเอา นางมา ด้วยอำนาจมวยเก่าลาน ดินดอนนางทอมิงมอลานนานชีวินขานาตายไปก็ต่อเหลือมาที่ตาวังกะเดสีโดลา เจ้ามันที่เสียทรงย้อนปากในเมืองคอนโกจางหัว หัวใจนางก็ยังยางกูเห็นหลาง หลายปาการในป่าหิมพานต์แรงลา ย่อมมีคนละแก้วกาเตดีลี คือราศีและปานป่าคนหายแรงเทพปายาทอนพานิจรเดินป่าไม่เข้าไกลแล้วก้าวมายาเลี้ยงสองตา มือขวาควงวานยิงเขียวฟาดโยเนืองนั้นเมียนว่านางกาทำการสันไหน ไป ก็บ่ มี หัวนะแม่นมาที่พี่ลินโซ นะไปกะบอ นะ มี บันนี้ ตาวันวางลวงตกตามนางมาให้ห้ามนะ เอ หู นี่จานอ นะ ผู้หญิงทั้งหลายฝูงมีผัวและหาผัวบ่ได้ก็จักลาลูกไว้ ดังนางแก้วราชมตี ก็ บ่อ่อนมี ใน โลกนี้ เท ดี ลี ขันนางขีเติง สองสีลงแก้วสายสามอ นางก็บ่ควร โคจรแล้วเล่นขัวกลางดองแล้วก็จึงจงใจมาคา มาเกี่ยวคำเข้ามาหือ อนด้วยรัศมีเดือนดาวเมื่อนางเกียนสาวใจมาง่ายสายหายยอมดูแค้นเห็นกูภาคพานาครมา บวชสร้างพระนวลเป็นราชสี นางมานาที มาดูแค้นตกเสียง นางมาก้าวสาวยิ่งแท้ดีหลีกูจะอุปมา เปรียบเทียบให้น้อง มาที่ฟังดังนี้นะก่อนนะเนอ แก้ว นะมา นี นะเอ ราชสี จากนี้เสียจากดอยก็เพราะว่าดอยนั้นบ่มีธรรมและคู่หาป่าจังหนีจากน้ำก็เพราะว่าน้ำนั้น บ่มีตมสมจังหนีจากคู่ ก็เพราะว่าคู่ผู้นั้น สั่งสอนตนบ่มีใด นะน้องจากนี้จากต้นไม้ก็เพราะว่าต้นไม้นั้นบ่มีกิ่งงาสาขาอันกวางสร้างจังหนีจากเถือนก็เพราะว่าเถือนนั้น บ่มีไม้ไผ่ นะไม้ลายเล ไม้บอง ราชหอง จากนี้เสียจากสาก็เพราะว่าสานั้นบ่มีดอกจอกและดอกบัว ผู้หญิงทั้งหลายจากนี้เสียจากผัวก็เพราะว่าผัวนั้นทุกข์ยากหายบ่มีสั่งจากสิ่งเดี นอนะเป็นพวกเมียงเมียเดียวกันก็ยังหูว่าได้ห่างเป็นพญา เจ้าสร้างก็ยังหูว่าได้ยังทางปี นะคำโบราณเปิ้นว่าไว้ก็มาได้แก่น้องมาที่แท้ดีหลี สายการนี้มีสังญาณ ว่า โอ นอ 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 มา นี่ เอ้ยยามเมื่อกู เป็นพระฤาษีอย่างใด เสวยผลเมืองรานะ เป็นเจ้าภาษาอยู่ ในเมืองแก้วอานะปาเส สาย โห นตนตาลานาคอน วันนี้กูจังให้พวกหลวงกูนี่มาพอหอยพวงตนคอยน้อยกูนี่มาพอพันพันหอยบันพันทอนแทนดีลีคำบ่มีพญากำห้ามน้ำให้นางแก้วขยาดใจกู ให้หายหมื่นมัวบ่แล้วด้วยอันหักลูกแก้วสานีหา สายังนางก็ฟังเสียงสารเท้ากล่าวบอกกล่าวแก่พญาวาตาวางบัวบิตา พาเว นะสันโด นานะเอ ยเจ้าคอย ข้าน้อยหีมา วิ่งวอนเนื้อข้าน้องเหลือแล นะหลงแต่ดาวเดินมา เพื่อจากแสวงหากินยังน้ำย่อยยังหยาดในห้วยหาสาสองดังลือ พระบา นะปองใจเกียรติเสียหายเสียตาสร้างดังลือพาบ่ฝันหอดขาสังญา ณเพียงขาลานเต็มไพ ยานใหญ่ไปเป็นโมขี้คืนอยู่เต็มดวงราชสีแวดวงเหตุห้องขานขันคิงคืนเสือเหลืองเต้นตื่นเต็มไพ ดังหัวใจ ข้าจักแตกมางพอมาเหนือเหตุหายมาเบียดเบียนข้าน้อยคอยกาทำเพียรอยู่ ขี้คอยขี้คอย บัดนี้ก็จึงมา หอนยอดซอยสาลาลา วันนี้ แล นา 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 พา จอมู นะเอ มากะธรรมานะจงใจเขียดเสียหายว่าผู้ข้าเล่นสู่เสียตนนี้สายกานี้ มีสังญาณมหาราชเจ้า ว่าผู้ข้านี่เล่นสู้ จากพระเมืองก่อน ข้าเดี ยงขานทอเครื่องใจ นายข้าจางเย็นคำหายเพิ่งกลัว พายุ เอ้ยเป็นเจ้า นะจงมาฟังคำข้าแม่มาที่ กำพา นะข้าน้อยมาที่ คอยยังจงใจต่อ คนหายหอที่พญาทอนพานีจรและพานปาเล่นแล้วลาตนนี้ กิจจาอันบ่เป็นมงคลสงสาวมหาราชสาเจ้าว่าพวงข้าไปเด่นสู้เทดีลี คือราศีและพันป่าคนหายแลนเทพพญาทอนพานิจรเดินป่าไม่เข้าไกลแล้วก้าวมายาเลี้ยงสองตา มือขวงควงวานยิงเขียวฟาดอยู่เนืองนั้นแม่นว่านางกะทำการสันใด ไป ก็ บ่มี หัว นะ ว่ามาที่ลักเด่นสู้ไผกะบอ นะมี เจ็บใจเถเด้เนาะ มหาราชสาเจ้าว่าดังนั้นข้าจางเขียนคำมูลลดคำให้ใส่ตนตัว พายุ นะเอออย่าสงสัย ในเนนดงป่ากว้างเจ้าจงเอาเสือกสางมาหังเจ้าจงเอาเสือกหนังมาผูกพลันละเจ้าจงทัน เทวดา มาเป็นเหตุทั้งพิคเนศและนารายณ์มาลวงลายเป็นมวลทวนนาควรยินผู้ มาสมกันอนันเนกทั้งพระปัจเจกและโพธา ทั้งพระอรหันตาเจืองเจ้าทั้งน้องเอากุกุศลคอยมาฟังคำกังบุญสองอ้าวเจ้าคอย นะพี่ว่าโทษข้าน้อย นะมาดี นะมีดังพระจอมสีกาวแท่ขอให้พระเอาไม้มาตีน้ำห้อยเสน้อยหน่อยใส่สันหลังได้แลพันที พี่บ่มีดังนา ละฟืนไฟ ลัวทั้งแทงมัดขาแข็งใส่แปวไฟ พี่ว่าหัวใจ ผู้ขาบ่เป็นนางเจ้าวานา นะขอให้ผู้ขานะ มาลา ยืนหมื่นปีเทียราคาอยู่กับพระบาลแม่นว่าหลายศาสตร์ผู้ขาขอ พบบุญสาประสบพบกับพระบาลขอให้ไทยที่ราชเอา ข้าน้อยเป็นเมีย เมียคู่ นานาพาจอมท่าน ละเอ้ยเลิศแล้ว
สามีนจาลานดีเจ้ามันที่สีสันเย สองฝ่ายแก้มเพียมผิว สองอามตาน้ำดีนุ่มปอนแขนสอนสวยนงคาย เอินเมื่อสายสาสอนเนอ เจียงอ่อนนะเอวนวลนอ อากานาดี ควรคาดเกี่ยวเป็นล กเท้า มันทาลาลาสา นางโกตาเดินนาสองสีวายก็บ่ ได้ห้องห้ามนะอายุมีวอนว่าโมปิตา ภาวิสานดอนเนยเจ้าคอย ข้าน้อยห่างตนเดียว คนควายเขียว ป่าไม้ ห้องห้าม อายุวิว รว่าโมปิตา อวิสานดอนเอ่ยเจ้าคอยกาน้อยห่างตนเดียว คนควายเขียว ป่าไม้ ห้องห้ามให้จมไป หา